สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกครับ1คลิปสำหรับ อาร์ซี สีเขียวมิ้นวันนี้เสร็จแล้วจบไปแล้วนะครับ ด้วยงบ 10,000 หมดไปเยอะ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  ไม่บอกดีกว่ารู้แล้วเดี๋ยวจะ ใจคอไม่ดีเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมจะ สาธยายให้ฟังนะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลสำหรับนักปั้นมือใหม่เหมือนผมนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ตามมาชมเลยนะครับขณะนี้เวลาอยู่ที่ 4 ทุ่มกว่านะครับ อันนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ สวิตช์แฮนด์ก็เหมือนเดิมครับ100 กว่าบาทนะครับ180 บาท โช้คก็25 บาทกระจกมองข้างก็150 บาท ฝาครอบเรือนไมล์ก็45 บาทนะครับเหมือนกันนะครับ ชุดกุญแจคอ กุญแจคอ ชุดกุญแจคอนี่มันก็จะมีกุญแจเบาะด้วยและกุญแจตรงนี้ด้วยนะครับรวมกันอยู่ครบเลยนะครับ อันนี้ครับ280 บาทนะครับ อันนี้ก็ บางโคนเราใส่ใหม่เหล็กอันนี้เป็นเหล็กของเก่านะครับ ของเก่าติดมาอันนี้ก็บางโคนใหม่นะครับ บางโคนใหม่บางโคนเราใส่ใหม่เข้าไป วิบวับวิบวับนะครับบางโคนของใหม่นะครับของเก่าแตกนะครับ บางคนก็190 บาทนะครับ อันนี้45 บาทนะครับ ครับ เดี๋ยวมาชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาชมอันนี้ก็ของเดิมนะครับ ของเดิม ก็ใช้ได้อยู่สวยงามอยู่ ไฟหน้าก็90 บาท นะครับ ฝาครอบไฟเลี้ยวก็เป็น ของแท้ นะครับ ฝาครอบไฟเลี้ยวของแท้นะครับ แล้วก็ ตัวบนนี้200 กว่าบาทนะครับตัวบนนี้นะครับ แตกนะครับ240 บาท ครับตัวล่าง230 บาทตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคอนี้เราก็ เปลี่ยนลูกปืนคอเรียบร้อยนะครับคันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็บังลมก็เหมือนเดิมนะครับบังลมก็ วันนี้ซื้อถูกหน่อย220 บาทนะครับ อันนี้ก็ของเก่ายังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเหล็กครอบนะครับก็บูทก็เหมือนเดิม บูท65 บาทนะครับแล้วก็ คันสตาร์ทเป็นของเดิมนะครับใช้ได้ดีอยู่นะครับ ครับเบรกก็เป็นของเก่าแต่ว่า ยางพักเท้าก็40 บาทแต่ว่าเหล็กพักเท้าตัวนี้เหล็กพักเท้าตัวนี้ซื้อใหม่180 บาทนะครับ แล้วก็ท่อนะครับท่อใหม่ วิ่งวิ่งนะครับท่อใหม่นะครับ อันนี้ท่อใหม่นะครับ ท่อใหม่900 บาทนะครับท่อใหม่ไม่แท้นะครับท่อใหม่ อันนี้ก็พักเท้าก็คู่ละ80 บาทนะครับ นี้โช้คใหม่นะครับโช้คใหม่โช้คเปลี่ยนใหม่เลยโช้คหลัง นะครับโช้คใหม่เลย580 บาทนะครับโช้คใหม่เลยนะครับ สับดูนี้แล้วก็นี่เลยเหล็กกันตกตัวนี้ก็400ของใหม่นะครับ ที่บ้านผมมันขาย400ไม่รู้ที่อื่นขายเท่าไหร่นะครับ สำหรับเบาะนี้ก็หุ้มมาใหม่นะครับปาดนิดหน่อยก็200กว่าบาทนะครับปาดด้วย นะครับถ้าไม่ปาดก็คงไม่แพงแต่อันนี้ผมใช้ หนังสำเร็จรูปหุ้มมันก็ราคาไม่แพงแต่ถ้าอยากได้ดีๆคุณก็ต้องไป แบบเย็บเข้ารูปอันนั้นก็จะแพงหน่อยแต่มันจะไม่มีโลโก้นี้มันจะไม่สวยก็เลยเน้นโลโก้นี้ สำหรับโลโก้นี้ก็ ทั้งชุด นะครับ ตอนนี้4ชิ้นก็อยู่ที่800แล้วครับเมื่อก่อน600ไม่แน่ใจว่าทำไมขึ้นจังเลยราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างใน กล่องนี้ก็มีแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่380 บาทนะครับแบตเตอรี่ใหม่ นะครับ ดูกันมาเรื่อยๆว่าเราเปลี่ยนอะไรบ้าง อ้อนี่ครับ การเบรกเปลี่ยนแล้วนะครับของใหม่นะครับ การเบรกเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อไปหางปลาหางเต่า หางเต่าเปลี่ยนแล้วนะครับ หางเต่า45 บาทอันนี้เหล็กของเก่าอยู่นะครับ ของเก่าอยู่ชุดไฟท้ายนะครับ ชุดไฟท้ายนะครับชุดไฟเลี้ยวนะครับเป็นของแท้นะครับ ชุดไฟเลี้ยวเป็นของแท้นะครับ หลอดไฟเปลี่ยนใหม่ขั้วเปลี่ยนใหม่ นะครับ น็อตอันนี้ใส่ใหม่ครับผม เปลี่ยนใหม่นะครับกุญแจชุดหลังนะครับ มีมาเรียบร้อยนะครับ ยางก็เคยบอกไปแล้วนะครับยางล้อนะครับบอกไปแล้วนะครับสำหรับยางล้อ นะครับ ดูกันบ่อยแล้วนะครับยางก็ล้อตอนนี้ขึ้นเป็นคู่ละ500 บาทวงล้อ500 บาท ยางในก็60 บาทนะครับยางหลังก็260ยางหน้า240จำได้ทำบ่อยนะครับอันนี้โช้คเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ คันนี้ที่ช้าเพราะว่าต้อง ไปซื้อโช้คมาเปลี่ยนใหม่นะครับโช้คไม่ดีแล้วก็เลยต้องทำสีใหม่แล้วก็พร้อมกับคอนโซลอันนี้นะครับ45 บาท ซื้อมาใส่ใหม่ของเก่าแตกอันนี้ก็คู่ละ80นะครับเปลี่ยนแล้ว นะครับ เอาโซ่ทำสีใหม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวหนังสือสวยงามนะครับตามที่เห็นเลยนะครับ ตามนี้นะครับเมาวิบวับนะครับ เงานะครับ อันนี้ก็ พักเท้าก็ เหมือนเดิมอันนี้ ขาตั้ง เปลี่ยนใหม่นะครับขาตั้ง85 บาท พร้อมสปริงนะขาตั้งแล้วก็ นะครับคันนี้บูท แกนอ๋อแกน swing arm นะครับแกน swing arm ก็เปลี่ยน60 บาทนะครับ อันนี้ ยางหุ้มคันเกียร์ก็15 บาทนะครับเปลี่ยนมานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็นี่แหละครับกว่าจะเสร็จเป็นคัน นะครับให้ท่านได้ชมกันก็กว่าจะเสร็จเป็นคันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับไม่ง่ายเลยนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับอุปสรรคเยอะแยะสำหรับนักปั้นทั่วไปนะครับ วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์รอตะกร้าอย่างเดียว นะครับตะกร้าสั่ง Shopee ไปแล้วเพราะว่าตะกร้าแถวบ้านผมไม่มีนะครับไม่มีขายมาดูใต้นี้กันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนจุกหัวเทียนแล้วนะครับ ยิงทรายนะเรียบร้อยนะครับข้างล่างสะอาดนะครับ ข้างล่างใสสะอาดนะครับ ไม่มีสกปรกนะครับ อันนี้ สายเบรกหน้า เปลี่ยนใหม่นะครับสายเบรกหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนแล้วแล้วก็สายไมค์เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ไมค์ไม่รู้เป็นอะไร น่าจะเป็นที่ตัวไมค์นะครับเฟืองข้างในใช้ได้หมดทุกอย่างใช้ได้หมดแต่ไมค์ไม่ยอมหมุน อาจจะเป็นที่ตัวไมค์เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมาอย่างนี้นะครับ มาตามนี้เลยนะครับก็เลยต้อง ทำตามนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หมดงบไปเยอะเพราะว่าทำเครื่องไป 3,500 บาทนะครับทำเครื่องฟิตเครื่องไปเรียบร้อย นะครับซื้อรถมา 5,000 ทำเครื่องไป 3,500 ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรแต่งไปอีก10,000 กว่าบาทเยอะๆอยู่คันนี้ก็เกือบ 20,000 นะครับจบไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ